ข้อเสียข้อแรกนะคะก็คือปลวกกินได้ ปลวกจะไม่ได้กินตัวยิปซั่มนะคะ แต่มันจะมากินในส่วนของกระดาษที่ปิดทับแผ่นยิปซั่มนั่นเองค่ะ สามารถนำมาทำผนังกั้นห้องนะคะ หรือผนังเบาได้โดยไม่ต้องมีคานรองรับเหมือนผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วๆไปค่ะ ฉาบรอยต่อได้เรียบเนียน เหมาะกับงานที่ต้องการความสวยงามเรียบร้อยค่ะ แผ่นยิปซั่มคืออะไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร แผ่นยิปซั่มคือวัสดุที่นิยมนำมาทำผนังเบากั้นห้อง แล้วก็ทำฝ้าเพดานตามบ้านพักอาศัย คอนโด และโรงแรมเป็นต้นค่ะ โดยแผ่นยิปซั่มนะคะ ผลิตจากผงแร่ยิปซั่มอัดแน่น และมีกระดาษแข็งเป็นตัวประกบทั้งสองด้านเพื่อเพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูข้อดีข้อเสียของแผ่นยิปซั่มกันค่ะ เริ่มต้นด้วยข้อดีเลยค่ะ ข้อแรกก็คือน้ำหนักเบา สามารถนำมาทำผนังกั้นห้องนะคะ หรือผนังเบาได้โดยไม่ต้องมีคานรองรับเหมือนผนังก่ออิฐฉาบปูนทั่วๆไปค่ะ ข้อ 2 ฉาบรอยต่อได้เรียบเนียน เหมาะกับงานที่ต้องการความสวยงามเรียบร้อยค่ะ ข้อ 3 ติดตั้งง่ายและรวดเร็ว สามารถตัดเจาะได้ตามรูปแบบที่ต้องการ ข้อ 4 ไม่ติดไฟไม่ลามไฟ และที่สำคัญไม่ก่อให้เกิดสารพิษด้วยค่ะ ข้อ 5 ใช้งานได้หลากหลาย ในปัจจุบันนะคะ แผ่นยิปซั่มมีการพัฒนาคุณสมบัติพิเศษต่างๆ เพื่อเพิ่มความทนทาน และก็ความสามารถในการนำไปใช้ในหลากหลายสภาวะมากขึ้น เช่น แผ่นยิปซั่มป้องกันความร้อน ตัวนี้นะคะสำหรับการสะท้อนความร้อนงานฝ้าเพดานใต้หลังคา หรือผนังด้านที่โดนแดดโดยตรง 2. แผ่นยิปซั่มทนชื้น ตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับฝ้าเพดานที่ใช้ในห้องน้ำห้องครัวหรือแม้กระทั่งโรงรถค่ะ ข้อ 3 แผ่นยิปซั่มทนไฟ ตัวนี้สำหรับผนังภายในอาคารสูง โรงแรม หรือทางหนีไฟค่ะ ข้อ 4 แผ่นยิปซั่มลดเสียงสะท้อน เช่นโฮมเธียเตอร์ ห้องประชุม และก็โถงทางเดินค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อเสียกันค่ะ ข้อเสียข้อแรกนะคะก็คือปลวกกินได้ เนื่องจากแผ่นยิปซั่มนะคะ มันจะหุ้มด้วยกระดาษโดยรอบ ซึ่งจะทำให้ปลวกนั้นขึ้นได้ ปลวกจะไม่ได้กินตัวยิปซั่มนะคะ แต่มันจะมากินในส่วนของกระดาษที่ปิดทับแผ่นยิปซั่มนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ผนังยิปซั่มไม่สามารถรับน้ำหนักมากๆได้ ดังนั้นในบริเวณที่เราต้องการแขวนสิ่งของหนักๆ เช่น ทีวี ชั้นวางของที่มีน้ำหนักมากๆนะคะ เราก็ควรจะเสริมโครงคร่าวให้ถี่ขึ้นทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ ซึ่งควรจะระบุตำแหน่งตั้งแต่เริ่มก่อสร้างไว้เลยค่ะ ในส่วนของการยึดเจาะนะคะ ก็จะต้องยึดเจาะสิ่งที่แขวนนะคะ เข้ากับตัวโครงคร่าวให้โครงคร่าวรับน้ำหนัก ไม่ใช่ยึดกับตัวแผ่นยิปซั่มโดยตรงค่ะ ข้อ 3 แผ่นยิปซั่มไม่มีความแข็งแรงมากพอที่จะนำมาทำเป็นแผ่นพื้นได้ค่ะ ข้อ 4 แผ่นยิปซั่มเหมาะกับงานภายในอาคารมากกว่างานภายนอกอาคารค่ะ ซึ่งเราไม่ควรใช้งานกับภายนอกอาคารเนื่องจากแผ่นยิปซั่มมีความเปราะอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแตกหรือหักได้ค่ะ ในส่วนตอนท้ายนะคะ ฝนขอแนะนำอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะใช้แผ่นยิปซั่มในการนำมาทำผนังกั้นห้องหรือฝ้าเพดาน เราก็ควรเลือกใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพนะคะ และก็เลือกใช้ช่างที่มีประสบการณ์ในการติดตั้ง เพื่อให้เจ้าของบ้านได้ผนังและก็ฝ้าที่สวยคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปค่ะ จบแล้วค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ